สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข่าวด่วนนะครับเนาะ ข่าวด่วนเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดตอนนี้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ หลังจากที่ขาหมูนะครับ ได้คุยกับสื่อนะ นิทานนะพี่ครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่นิทานนะ สื่อถึงกับส่ายหัวเลยเมื่อขาหมูเนี่ย ได้ส่งหลักฐาน ได้ส่งคลิปอะไรหลายๆอย่างที่แม่กาดำในนิทานเรื่องนี้ได้ออกมาพูด อ่า ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ต่างๆนานา แล้วก็ออกมาด่าครอบครัว ออกมาด่าพ่อกับแม่อะไรเงี้ย แล้วก็มากล่าวหาพ่อแม่ว่าพ่อแม่ทำคุมกำเนิดอะไรเงี้ย ถ้าใครจำความได้นะ ในนิทานเรื่องนี้นะครับนะ เรื่องสมมตินะ ผมก็ได้ส่งคลิปหลักฐานแล้ววันนั้นผมไปเจอ ผมไปเจอสื่อคนนี้นะครับ ผมไปเจอที่ไหนไม่แน่ใจนะ ผมเจอที่กรุงเทพนี่แหละ ผมไปเจอก็เลยคุยว่าสิบสามนี้ลงไปลงไปไหม ที่ที่มุก เขาบอกผมคงไม่ได้ไปแล้วพี่ อืม คงไม่ได้ไปหรอกพี่ แล้วก็ ผมดูแล้วเละเทะ เพราะว่าพวกเราก็ติดตาม ติดตามช่องแม่กาดำอยู่ ผมเห็นแล้วบางทีมันก็ มัน มัน มันดูไม่ดี ผมก็เลย มันเละอะพี่ มันเละ แล้วอย่างหนึ่ง คดีตอนนี้คดี คดีการสู้รบมัน มัน มันแรง มันเรตติ้งมันดีนะครับ เรตติ้งมันดีนะครับ เขาก็บอกว่าเละไปแล้วนะ เละ อีแม่กาดำนี่เละไปแล้ว ก็คือเหมือนเสียทรงเสียศูนย์ไปแล้วอะ เขาก็รู้สึกว่าหนักแล้ว เขาบอกว่าหนักนะ เขาบอกว่าทำไมแม่กาดำทำไมเป็นแบบนี้ ผมก็งงเหมือนกัน ทำไมเขา เขาทำไมเขาเป็นอย่างนี้ ผมบอกไม่รู้เนี่ย เขานี่คือท่าแท้ของเขา เดี๋ยวพี่ส่งคลิปไปให้ดูนะ ผมพี่ก็ผมก็เลยแจ้งงี้ ผมก็เลยส่งคลิปไปให้ ไปให้อ่าสื่อ คลิปที่ว่าพ่อแม่ตัวเองคุมกำเนิด คลิปที่เอาเรื่องคดีมาพูด ซึ่งมันเป็นไม่เป็นความจริง แล้วก็คลิปหลายๆคลิป คลิปทั้งคลิปหลายๆคลิปเลยที่ออกมาพูดถึงเรื่องคดี แล้วก็คลิปของจระเข้ ผมบอกพี่อยากได้ข้อมูลอะไรอ่ะ พี่อยากจะนำเสนอข่าว พี่ไปดูช่องใหม่ชาละวันนะ ผมบอกเงี้ย ผมก็เลยแชร์คลิปของช่องใหม่ชาละวันไปให้เขาดู เขาส่ายหัว เขาส่ายหัวเลยนะครับ เขาส่ายหัวนะครับ เขาส่ายหัวเลย แล้วก็ อืม บก.ยังไม่มี เขาบอกว่า บก.ยังไม่มีคำสั่งมาครับพี่ บก.ยังไม่มีคำสั่งมา ก็อาจแต่ก็อาจจะมีจะลง อาจจะลงไปพวกสปริงนิว เขาเรียกอะไรนะ พวกสื่อ สื่อในจัง สื่อในจังหวัดอาจจะไป แต่ชื่อช่องหลักๆนี่เรายังไม่รู้นะครับ ว่าจะไปหรือไม่ไปนะครับ ก็บก.ยังไม่มีคำสั่งมา แล้วผมดูแล้วพี่เละ อันเนี้ยคดีนี้เละ คือแม่กาดำมาเละ คือไม่น่าจะเป็นได้ขนาดนี้นะ ผมก็งงว่าทำไมเขาถึงเป็นขนาดนี้ ผมก็เลยบอกว่าเออเนี่ยแหละครับ ตัวเขา เนี่ยตัวเขานะครับ ก็เลยคุยกันแค่นี้ แล้วก็ผมก็ส่งคลิปหลักฐานไปให้สื่อ ให้สื่อดูว่า เนี่ย พฤติกรรมเขาเป็นอย่างนี้นะ นิสัยเขาเป็นอย่างนี้นะเออ ยูทูบเบอร์ถอยออกหมดแล้ว ยูทูบเบอร์ที่เคยปกป้องปกป้องผู้หญิงคนนี้ถอยออกหมดแล้วอ้าวเขาบอกอ๋อเหรอ ผมไม่ได้ติดตามใครเลยพี่ผมก็เข้าไปแอบส่องอยู่นะ เออ แต่ผมให้เขาแอบส่องอยู่ ก็เห็นเขาฟาดงวงฟาดงาใครไม่รู้ผมก็เลยไม่ได้เข้าไปดูอะไรเยอะนะครับ อืมเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับเละครับ สื่อถึงกับส่ายหัวเลยนะ สื่อส่ายหัวไม่ว่า เอฟ ซี และอย่างหนึ่งคือ สื่อพูดคำคำหนึ่งมาว่า เขาเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่ อืมเขาเป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่ นะครับผมบอกว่าเนี่ยหนักกว่านี้ก็ถ้าอยากเห็นอะไรหนักกว่านี้นะไปดูในช่องใหม่ชาละวันนะ เออนี่นี่ที่พี่แชร์ไปให้ก็คือเบื้องต้น เบื้องต้นที่ผมแชร์ไปให้ที่พี่แชร์ไปให้นี่คือมีแค่นั้นนะแต่ว่ามันมีเยอะกว่านี้ไปดูได้ช่อง ใหม่ชาละวันภาษาอังกฤษภาษาไทยอ่ะผมก็เลยแชร์สองช่องไปให้กับสื่อ เขาก็ส่ายหัวกลับมาคือมันไม่มีใครเอาเลยพี่ตอนเนี้ยผมบอกเลยฟรีนะไม่มีใครเอาแล้วสื่อยังส่ายหัวเลย นะครับสื่อยังส่ายหัวเลยลองคิดดูว่าใครจะไปเอาครับ นะครับพี่ทุกคน ขนาดสื่อยังแบบ โอ้ย แล้วสิบสามเนี้ยสื่อลงไม่เยอะหรอกครับสื่อไปไม่เยอะหรอกนะครับก็อาจจะมีไปแต่ว่าไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ อาจจะเป็นสื่อแบบท้องถิ่นนั่นแหละ ที่ ทำข่าวส่งไป แล้วก็คงจะมีการดูดคลิปกันในกลุ่มนะครับนะภาพข่าวอะไรต่างๆนานาก็คงจะมีการดูดคลิปกันในกลุ่ม นะครับนะสิบสามเนี่ยนะครับนะ ก็ ตอนนี้นางก็พยายามทำตัวเป็นนางเอกนะครับ เอฟ ซี เพราะนั้น เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้หนัก จริงๆ ผู้หญิงคนนี้หนักมากเลย นะครับแล้วก็ ผมบอกว่าเนี่ยส่งต่อไปไปในกลุ่มนะ เพราะว่าสื่อเขาจะมีกลุ่มข่าวของเขามีหลายช่อง สื่อเนี่ยเขาจะมีกลุ่มข่าว กลุ่มแหล่งข่าวของเขา ผมก็เลยบอกฝากบอกว่า เออส่งคลิปนี้ไปในกลุ่มนะกลุ่มแหล่งข่าวนะเขาจะได้เห็นธาตุแท้ของ <laughs> อีแม่กาดำกันว่าเป็นยังไง <laughs> น้องมันก็หัวเราะนะครับที่เราก็แยกกันแยกกัน เราก็แยกกันก็ไม่ได้คุยกันเยอะนะครับน้องคนนี้เคยเจอเคยเจอผมอยู่เคยเจอขาหมูอยู่ที่ บ้านสี่กอไก่ปืนเที่ยง เคยเจอกันนะเพราะฉะนั้นในซีสื่อยังส่ายหัวเลย ลองคิดดูสิ ตอนนี้สร้างภาพเนี่ยสร้างภาพ มันสร้างภาพ เข้าใจคำว่าสร้างภาพไหมนี่คือการสร้างภาพ นะนี่คือการสร้างภาพ เข้าใจหรือยัง เออ เพราะฉะนั้นนะครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย สื่อยังไม่เอาเลยครับนี่ครับสื่อไม่เขาไม่เอาเลยครับเพราะว่าเขาแค้นใจ ที่สื่อเคยไปหาแล้วปิดประตูบ้านหนีเขา ที่ลงไปทำเรื่องป่าละเมาะจำกันได้ไหม เขาฝังใจกันนะ ทำไมเรื่องแค่นี้ทำไมไม่ให้เราสัมภาษณ์เขาก็ไม่เอาเลยนะสื่อช่อง ช่องอะไรผมไม่ขอชื่อกันนะสื่อช่องแปดมั้งเอ่ยไปเลย นะครับเขาก็ก็คงจะแค้นใจที่เออนะ น้องเขาไปขอสัมภาษณ์แล้วไม่ให้สัมภาษณ์ปิดประตูบ้านหนีเขาอะ งงเลยนะนี่คือสื่อเขานะครับ สื่อเขาก็อ่ะในเมื่อไม่สัมภาษณ์กูไม่ทำข่าวมันก็ได้อะไรเงี้ย แล้วยิ่งเขามาได้มาเห็น เขาได้มาเห็นพฤติกรรมต่างๆด้วยอะไรด้วยมันก็ เขาก็ถอยอ่ะเขาก็ไม่อยากทำข่าวนี้แล้ว ข่าวอื่นๆเยอะแยะตอนนี้นางพยายามที่จะตีกระแสข่าวนะ แต่ก็ไม่ติดเห็นปะ นางพยายามตีกระแสข่าวมันก็ไม่ติดเห็นปะ นางพยายามพูดทุกทุกวิถีทาง พูดเพื่อให้ตัวเองดูสงสาร พูดเพื่อตัวเองสงสารนะครับแล้วก็พยายามพูดที่ให้ตัวเองแบบ ให้สื่อเอาไปลงให้ดูดีอะแต่สื่อก็ไม่เอาไปเห็นปะ เพราะเขาไม่เอาเพราะเขาเขาไม่เอามันมีข่าวอื่นที่มันดังในแบบนี้แล้วมันมันชั้นอุทธรณ์แล้วมันไม่เหมือนตอนสืบ มันไม่เหมือนตอนสี่ห้าปีที่แล้วนะครับมันดังแต่ตอนนี้มันมันมันซาลงไปแล้วเขาไม่ไม่สนใจแล้วนะครับ นะอืม มันได้ไม่สนใจแล้ว นะครับมันไม่เหมือนช่วงชั้นต้น ฟังการตัดสินช่วงชั้นต้นมันฮือฮาเพราะว่ามันเป็นช่วงชั้นต้นไง นะครับแล้วชั้นอุทธรณ์นี้ก็คงจะไม่ค่อยจะมีอะไร เขาก็ไม่น่าจะมาอะไรมากมายหรอก นะครับมีแต่พวกเรานี้เนี่ยถ้า ถ้าในวันที่สิบสาม มันยกแก้วขึ้นมาพวกเรานี่เราช่วยตีข่าว นะครับพวกเรานี่ต้องช่วยตีข่าวนะครับอืมเพื่อให้แก้ข่าว ให้แก้อะไรบ้าง ในทีเพราะว่า คดีพวกเนี้ย ถ้าในอุทธรณ์หรือฎีกา มันยกในยกแก้วนะพวกสื่อเขาไม่ค่อยเล่นเขาเล่นแค่ชั้นต้นนะ แต่ก็จะมีบางสื่อที่เล่นอยู่นะมีบางสื่อบางสื่อเล่นอยู่ที่ให้ความเป็นธรรมอยู่สื่อที่เป็นกลางมี นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับในนิทานเรื่องนี้ครับนะโอเคนะครับนะฟรี